สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเต๋าเต๋าก็อยู่ที่สนามเซียงพิว Bike Track นะคะ ซึ่งสนามแห่งนี้นะคะในวันเสาร์ เขาก็จะเปิดให้ เหล่านักวิ่งนะคะ ได้มาใช้สนามให้เราสามารถมาวิ่งขึ้นเนินต่างๆ ขึ้น ramp ต่างๆแบบนั้นได้นะ คือถ้าใครแบบ อยากจะซ้อม trail ซ้อมเนินอะไรเงี้ยคือมาที่นี่ได้เลย เราจะทำการ dynamic ก่อนแล้วค่อยวิ่งนะคะ และ ตอนนี้นะคะ วิ่งมาได้ประมาณ 2-3 รอบแล้วค่ะ ซึ่งแบบว่ารู้สึกเริ่มร้อนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่กลัวเพราะว่าเรามี Urban Mint Spray นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยจะช่วยเพิ่มความเย็นให้ติดตัวเราไว้ตลอด พอเหงื่อเราไหลไปโดนที่ตรงที่เราฉีดนะ มันก็จะเย็นกลับขึ้นมาอีก และที่สำคัญนะคะ Urban Mint Spray เนี่ย สามารถฉีดพ่นผ่านเสื้อผ้าได้เลยค่ะ ถ้ามาสนามนี้นะคะ คุณก็จะได้รับตัวอย่างกันไปคนละ1ชิ้นนะคะ วันเสาร์ไหนว่างๆลองมากันนะคะ แล้วมารับตัว Urban Mint Spray แล้วก็ลองวิ่งแล้วก็ลองฉีดดูได้เลยค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็วิ่งครบระยะที่เราอยากจะวิ่งแล้วนะคะ ก็เบาๆ 4-5 โลพอ ไม่ต้องเยอะแยะนะคะ แต่ว่าที่วิ่งเย็นอยู่ได้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Urban Mint Body Spray ด้วยนะคะ เดี๋ยวเสาร์หน้าเรามาเจอกันใหม่ ถ้าใครว่างลองผ่านมาวิ่งที่สนาม Peppermint โยธินพัฒนา 3 ดูนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย